สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Two Wheel Base ช่องของคนรักมอเตอร์ไซค์ที่เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกรีวิวจริงพูดกันตรงๆทั้งข้อดีข้อสังเกตราคาและประสบการณ์การใช้งานของรถ2ล้อรุ่นต่างๆก่อนตัดสินใจซื้อวันนี้ ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Two Wheel Base เพื่อไม่พลาดคลิปรถเด็ดๆที่เรานำมาฝากกันเป็นประจำและคลิปนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถครอบครัวสายสปอร์ตในตำนานอีกรุ่นหนึ่ง นั่นก็คือ Yamaha Jupiter MX Yamaha Jupiter MX เป็นชื่อที่หลายคนคุ้นหูกันดีโดยเฉพาะในกลุ่มผู้ใช้รถครอบครัวที่ต้องการความแรง ความสปอร์ตและความทนทานในคันเดียวรถรุ่นนี้ถือว่าเป็นหนึ่งใน line-up ที่ Yamaha วางตำแหน่งไว้ให้ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการขับขี่ที่สนุกเร้าใจมากกว่ารถครอบครัวทั่วไป ตั้งแต่ดีไซน์เครื่องยนต์ไปจนถึง feeling การขับขี่ Jupiter MX มีเอกลักษณ์ที่ชัดเจน และเป็นรถที่ได้รับความนิยมในหลายประเทศแถบเอเชีย รวมถึงในกลุ่มผู้ใช้ที่ชื่นชอบรถแนวสปอร์ต underbone ถ้าเรามองที่ภาพลักษณ์ภายนอกของ Yamaha Jupiter MX สิ่งแรกที่สัมผัสได้เลยคือความสปอร์ตแบบดิบๆ ไม่ได้เน้นหรูหราแต่เน้นความแข็งแรงและความคล่องตัว ตัวรถมีเส้นสายที่คมชัด fairing หน้าออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยว ไฟหน้าทรงสปอร์ตที่ให้ความรู้สึกดุดันมากกว่ารถครอบครัวทั่วไป ชุดไฟท้ายดูเรียบแต่แฝงไปด้วยความสปอร์ต ตัวถังโดยรวมให้ความรู้สึกแน่น แข็งแรงและพร้อมลุยทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นการขี่ในเมืองหรือออกทริปต่างจังหวัด ตำแหน่งท่านั่งของ Jupiter MX ถือว่าออกแบบมาได้ค่อนข้าง balance ตัวเบาะไม่สูงเกินไปทำให้ผู้ขี่ส่วนใหญ่สามารถวางเท้าได้มั่นคง แฮนด์บังคับเลี้ยวอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ก้มมากเกินไป ทำให้ขี่ได้นานโดยไม่เมื่อยล้า เหมาะทั้งกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน เช่นขี่ไปทำงานไปเรียน หรือขี่ใช้งานทั่วไปรวมถึงการขี่เดินทางไกลในระดับหนึ่งสำหรับผู้ซ้อนเบาะหลังก็ยังถือว่าให้พื้นที่พอสมควร ไม่แคบจนเกินไป ในด้านเครื่องยนต์ Yamaha Jupiter MX มาพร้อมเครื่องยนต์สูบเดียวระบายความร้อนด้วยอากาศขนาดเครื่องยนต์ที่หลายคนคุ้นเคยในตระกูลนี้คือ 135 ซีซี ซึ่งเป็นจุดเด่นสำคัญที่ทำให้ Jupiter MX แตกต่างจากรถครอบครัวทั่วไปเครื่องยนต์ตัวนี้ให้พละกำลังที่จัดจ้าน อัตราเร่งทำได้ดีตั้งแต่ออกตัวไปจนถึงรอบกลาง เหมาะกับการขี่ในเมืองที่ต้องเร่งแซงบ่อยๆ หรือการขี่บนถนนโล่งที่ต้องการความคล่องตัวในการใช้งานจริง เสียงเครื่องยนต์มีเอกลักษณ์ในแบบของ Yamaha ที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตและสนุกในการขับขี่ ระบบเกียร์ของ Jupiter MX เป็นเกียร์ธรรมดาซึ่งตอบโจทย์คนที่ชอบควบคุมรถด้วยตัวเอง ให้ความรู้สึกสนุกและมีส่วนร่วมในการขับขี่มากขึ้น การเปลี่ยนเกียร์ทำได้ค่อนข้างนุ่ม ถ้าใช้งานจนคุ้นมือแล้วว่าจะรู้สึกว่ารถมีความลื่นไหลในการขับขี่ การถ่ายทอดกำลังจากเครื่องยนต์ไปที่ล้อทำได้ดี ทำให้รถตอบสนองต่อคันเร่งได้อย่างทันใจ ช่วงล่างของ Yamaha Jupiter MX ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการใช้งานที่หลากหลาย ด้านหน้าเป็นโช้ค telescopic ที่ให้ความนุ่มหนึบในระดับหนึ่ง สามารถซับแรงสะเทือนได้ดีเมื่อเจอถนนขรุขระ ด้านหลังเป็นโช้คคู่ที่เน้นความแข็งแรงและความทนทาน ช่วงล่างเซ็ตมาในแนวกลางๆไม่แข็งจนกระด้าง และไม่ยวบจนเสียความมั่นใจทำให้ขี่ได้ทั้งในเมืองและนอกเมืองอย่างสบายใจ ระบบเบรกของ Jupiter MX โดยทั่วไปจะเป็นดิสเบรกด้านหน้า และดรัมเบรกด้านหลังซึ่งถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน การเบรกทำได้มั่นใจน้ำหนักเบรกไม่หนักเกินไปสามารถควบคุมรถได้ง่าย แม้จะยังไม่ใช่ระบบ ABS แต่ถ้าใช้งานอย่างมีสติก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานได้ดีในระดับรถครอบครัวสายสปอร์ต ในเรื่องขององค์การประหยัดน้ำมัน Yamaha Jupiter MX ถือว่าทำได้ดีตามมาตรฐานรถครอบครัว แม้จะเป็นเครื่องยนต์ที่ให้แรงและความสนุกในการขับขี่ แต่ก็ยังสามารถทำอัตราสิ้นเปลืองที่เหมาะสม ไม่กินน้ำมันจนเกินไปเหมาะกับคนที่ต้องใช้รถทุกวันทั้งเดินทางใกล้และไกลถังน้ำมันมีความจุที่เพียงพอสำหรับการใช้งานต่อเนื่อง ไม่ต้องแวะเติมน้ำมันบ่อยๆ อีกหนึ่งจุดเด่นของ Jupiter MX คือความทนทานตามสไตล์ Yamaha เครื่องยนต์และโครงสร้างของรถถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้ยาวนาน ดูแลรักษาง่ายอะไหล่หาง่ายและมีศูนย์บริการรองรับในหลายพื้นที่ทำให้ผู้ใช้ไม่ต้องกังวลเรื่องการซ่อมบำรุงในระยะยาวสำหรับคนที่มองหารถที่ใช้งานได้นาน คุ้มค่าและไม่จุกจิก Jupiter MX ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก ถ้าเรามาพูดถึงความรู้สึกในการขับขี่จริง Yamaha Jupiter MX ให้ feeling ที่แตกต่างจากรถครอบครัวออโตเมติกอย่างชัดเจน การบังคับควบคุมทำได้ง่ายรถมีความคล่องตัวสูงน้ำหนักรถไม่มากทำให้เลี้ยวซ้ายขวาในเมืองได้อย่างมั่นใจ เวลาออกตัวหรือเร่งแซงรถตอบสนองได้ดีทำให้ขี่สนุกและรู้สึกมั่นใจมากขึ้น โดยเฉพาะสำหรับคนที่ชอบ feeling สปอร์ตแต่ยังต้องการความอเนกประสงค์ ในด้านของราคา Yamaha Jupiter MX ถือว่าอยู่ในระดับที่เข้าถึงได้ง่าย ราคาขึ้นอยู่กับสภาพรถปีที่ผลิตและตลาดในแต่ละประเทศถ้าเป็นรถใหม่ในช่วงที่ยังทำตลาด ราคาจะอยู่ในกลุ่มรถครอบครัวระดับกลาง ไม่สูงเกินไปเมื่อเทียบกับสมรรถนะที่ได้ แต่ในปัจจุบันถ้าพูดถึงตลาดรถมือสอง Jupiter MX ยังคงเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยม ราคาในตลาดมือสองถือว่าสมเหตุสมผล เหมาะกับคนที่อยากได้รถแรงทนและคุ้มค่าในงบประมาณที่จำกัด สำหรับใครที่กำลังมองหารถคันแรก หรือรถใช้งานประจำวันที่ให้มากกว่าคำว่าธรรมดา Yamaha Jupiter MX เป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งในเรื่องความแรง ความสนุกและความคุ้มค่าสามารถใช้งานได้หลากหลายไม่ว่าจะขี่ไปทำงานขี่เที่ยวหรือขี่เดินทางไกลในระดับหนึ่ง รถรุ่นนี้ยังคงมีเสน่ห์และเอกลักษณ์ที่ทำให้หลายคนหลงรัก สุดท้ายนี้ Yamaha Jupiter MX อาจไม่ใช่รถที่เน้นความหรูหราหรือเทคโนโลยีล้ำสมัยที่สุด แต่ถ้าพูดถึงความสมดุลระหว่างสมรรถนะ ความทนทานและราคาที่จับต้องได้รถรุ่นนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจมากในกลุ่มรถครอบครัวสายสปอร์ต ถ้าใครเคยใช้งานหรือกำลังใช้อยู่ อย่าลืมมาแชร์ประสบการณ์กันในคอมเมนต์ เพื่อเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆคนอื่นที่กำลังตัดสินใจ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้จนจบ หวังว่าข้อมูลของ Yamaha Jupiter MX จะเป็นประโยชน์กับทุกคน ถ้าชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Two Wheel Base แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ